คุณไอซ์รักชนกตอนที่ไปลงเขตวันอยู่บำรุงผมก็เคยถามคุณชัยธวัฒน์นะครับซึ่งบังเอิญก็เป็นรุ่นน้องที่ผมรู้จักมานานก็ถามว่าเฮ้ยต๋อมคิดยังไงว่าเอาไอซ์ไปชนกับวันอยู่บำรุง ต๋อมอันนี้ผมเล่าย้อนหลังเพราะต๋อมตอนนี้ต๋อมก็ไม่ได้ทำงานกับพรรคแล้วเนี่ยนะผมสามารถนินทาได้แล้วผมได้เปรียบแล้ว ต๋อมชัยธวัฒน์ก็บอกว่าเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยแหละเหมาะ เขตวันอยู่บำรุงถ้าเอาผู้ชายไปเนี่ยแม่งไม่รอดว่ะพี่ต้องเอาไอซ์ไปถ้าเอาไอซ์ไปเนี่ยวันจะไปไม่เป็น วันไม่รู้จะทำยังไงกับไอซ์ผมก็นึกใจว่าโอ้ต๋อมนี่มันหวังดีประสงค์ร้ายกับไอหรือเปล่าว่ามันเอาไอไปล่อเป้ากับวันอยู่บำรุงปรากฏว่าต่อมเนี่ยคิดถูกนะครับคือวันอยู่บำรุงเขาเป็นแนวบ้านใหญ่เป็นแนวป่าใจถึงพึ่งได้นะถ้าเป็นผู้ชายไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องกัน นะครับเพราะพอส่งไอซ์ไปเนี่ยซึ่ง เป็นเด็กกระเปิ๊บกระป๊าบนะครับไม่ได้มีความเป็นบ้านหยงบ้านใหญ่อะไรหาเสียงก็ขี่จักรยานสะเงาะสะแงะไปเรื่อยๆเนี่ยวันอยู่บำรุงไม่รู้จะทำยังไงช่วงแรกก็มีการโพสต์ Facebook ด่ามีการโพสต์ Facebook กันแหนกันแหนนะครับมีทีมงานของคุณวันเข้ามาแซะไอซ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่ยิ่งแซะไปยิ่งแซะมาเนี่ยครับกองเชียร์ไอซ์ดันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในสุดผลการเลือกตั้งก็จบด้วยความพ่ายแพ้ของคุณวันอยู่บำรุงไปนะครับเพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างของการทำพรรคการเมืองซึ่งไม่ใช้เงินจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากไม่ใช้เงินเนี่ยนะครับเขาก็ยังใช้ความตรงไปตรงมานะครับพอใช้ความตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาชนะใจประชาชนทีนี้พอเขาชนะใจประชาชนโดยที่เขาไม่ใช้เงินเนี่ยนะครับเขาก็เลยยิ่งเป็นที่หมั่นไส้ของพรรคการเมืองรุ่นเก่าหรือนักการเมืองรุ่นเก่ามากขึ้นเพราะว่าพวกพรรคการเมืองรุ่นเก่าหรือนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยนะครับแค่จะลงสสเนี่ยนะครับยังต้องเอาเงินไปให้พรรค นักการเมืองบางคนจะลงสสต้องเอาเงินไปให้พรรคเพื่อให้ผู้ใหญ่ในพรรคเอาตัวเองลงบางคนอยากได้อันดับบัญชีรายชื่อดีๆต้องให้พรรค30 ล้าน40 ล้าน มันมีอย่างนี้หมดแต่พรรคประชาชนเนี่ยนะครับคนอย่างไอ้ถ้าไปอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ลงสสหรอกบ้านไม่มีตังค์นะครับไปอยู่รวมไทยสร้างชาติไม่ได้ลงหรอกได้ลงเพราะอยู่พรรคประชาชนอยู่พรรคก้าวไกล นะครับเพราะฉะนั้นพรรคอื่นๆพรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยนะครับมันเลยเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยมันหมั่นไส้คนแบบนี้มันคือ DNA คนละแบบกันนะครับขอบคุณคุณเดอะชิคเก้นนะครับบอกว่าสสไอมีสิทธิ์ประเมินและพิจารณางบประมาณเพื่อให้งบประมาณจากส่วนกลางจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลถูกต้องตามหลัก Good Governance อันนี้ก็พูดถูกว่าแกเป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณอันนี้พูดถูกนะครับแกมีตำแหน่ง นะครับ อันนี้พูดถูกนะครับคุณไผ่อาจจะลืมไปว่าคุณไอซ์แกมีตำแหน่งเป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบรรยากาศทางการเมืองเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศที่นะครับพวกพรรคการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาหมั่นไส้เขาเกลียดนะครับเพราะเขารู้สึกว่ากูเนี่ยใช้เงินต้องเยอะทำไมกูแพ้อีนี่ทำไมกูแพ้ไอ้นั่น นะครับเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับที่ปทุมธานีเชตวันเตอประโคนก็เหมือนกันนะครับไม่ได้มีตังอะไรเลยนะครับลูกชาวบ้านเป็นนักข่าวมติชนไปสู้กับสสปทุมธานีพวกสสหน้าเก่าทั้งหลายพวกบ้านใหญ่ทั้งหลายเชตวันชนะขึ้นมาปทุมโกรธกันทั้งนั้นบ้านใหญ่โกรธทักษิณโกรธว่ามึงชนะได้ยังไงวะไอเชมันคนนักข่าวมันไม่มีตังสักบาทพวกมึงบ้านใหญ่ทั้งหลายไปชนะได้ยังไง เนี่ย นะเพราะความเป็นพรรคประชาชนกับความเป็นพรรคการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยวิธีคิดมันแตกต่างกันพรรคประชาชนเขาไม่ได้เป็นสสเขตเพื่อไปเอางบประมาณมาปรนเปรอคนในเขตตัวเอง แตกต่างกับพวกพรรคการเมืองรุ่นเก่านะครับที่มันต้องการจะไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณเพื่อเอาเงินมาล้างผลาญในเขตตัวเองทำถนนที่ไม่มีความจำเป็นทำคลองส่งน้ำที่ไม่มีความจำเป็นทำคลองประปาที่ไม่มีความจำเป็นทำฟุตบาทที่ไม่มีความจำเป็นนะครับทำไฟ จราจรที่ไม่มีความจำเป็นทำอนุสาวรีย์ที่ไม่มีความจำเป็นทำการแจกพันธุ์ข้าวที่ไม่มีความจำเป็นนะครับขุดลอกคลองทุกปีขุดลอกคลองทุกปีนะครับขุดน้ำบาดาลทุกปี เพราะทั้งหมดนี้มันได้เงิน เปลี่ยนทางเท้านะทุกปีทั้งหมดนี้มันได้เงินเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไอ้การตรวจสอบการใช้งบประมาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขาอยากเห็นมานานแล้วนะครับว่า นะครับการใช้งบประมาณที่ดึงภาษีคนทั้งประเทศไปเพื่อจะ ปนเปื้อคนบางเขตเลือกตั้งซึ่งสสไปอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับ การที่สสบางคนไปยึดกรรมาธิการงบประมาณแล้วดึงเงินของคนทั้งประเทศไปลงในเขตตัวเองเนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะเท่ากับว่าคุณได้ทุจริตทางอ้อมนะครับในการเอาเงินภาษีประชาชนไปสร้างคะแนนให้ตัวคุณเอง มันไม่ได้นะครับถ้าสสอยากให้ประชาชนเป็นที่รักมันมีทางเดียวคือคุณทำงานถ้าคุณอยากจะก่อสร้างอะไรคุณใช้เงินคุณไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณนะครับใช้วิธีไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณแล้วก็ดึงเงินไปลงบุรีรัมย์ดึงเงินไปลงสุพรรณนะครับดึงเงินไปลงกำแพงเพชรนะครับดึงเงินไปลงเชียงรายโดยที่มันคือเงินของคนไทยทั้งประเทศคุณคือคนที่คอร์รัปชันทางอ้อม นะครับระบบที่สสดึงเงินคนทั้งชาติไปลงเขตตัวเองในอดีตนะครับพระพยอมกัลยาโนเคยพูดไว้อย่างนี้นะครับสวัสดีนะครับคุณอัชรวรรณรัตนพันธ์ใน Facebook บอกว่าเป็นจากสุราษฎร์ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับในอดีตเนี่ยนะครับ พระพยอมกัลยาโนเคยพูดไว้อย่างนี้นักการเมืองบางคนเนี่ยนะครับดีระดับเขตแต่เลวระดับชาติ พระพยอมพูดถึงอย่างนี้ในอดีตมีนักการเมืองคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับว่ามักจะเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ยไปสร้างถนนใหญ่ๆในพื้นที่ตัวเองในจังหวัดตัวเองนะครับจังหวัดไม่เยอะจังหวัดไม่ใหญ่แต่ถนน8เลนไฟสว่างไสวจนแบบกลางคืนนะครับไปนั่งเย็บผ้าริมถนนยังเย็บได้ นะครับน่าเกลียด นะครับแล้วก็ภาคภูมิใจว่าโอ้โหสสคนนี้เนี่ยนะครับเก่งจริงๆนะครับเอาเงินภาษีประชาชนทำถนน8เลนในจังหวัดซึ่งมีสสแค่3คน นะครับถนนเรียบกว่าถนนในกรุงเทพอีกนะครับ พระพยอมกัลยาโนท่านพูดไว้เลยว่าคนแบบนั้นนักการเมืองแบบนั้นเนี่ยดีระดับเขตแต่เลวระดับชาติเพราะเอาเงินคนทั้งชาติไปหาเสียงให้กับตัวเองทางอ้อมโดยเข้าไปยึดตำแหน่งกรรมาธิการงบประมาณ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ